ก่อนกลับวันนี้ดูก่อนก็ได้ค่ะสงสัยจะได้ถามนะคะ แล้วก็ติดรูปถ่ายนักเรียนหนึ่งใบ รูปถ่ายเป็นรูปอะไร รูปที่นักเรียนส่งคุณครูติดใบปพ.1จบป.6 อะค่ะ รูปจบป.6 SME นะคะ 12,500 บาท โดยในเอกสารในซองน้ำตาลไป นะคะ ห้องพิเศษ Education Hub ห้องเรียนพิเศษ SME ม.1 และม.4 ก็นะคะสอบถามทางหัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษ SME ครูอาทิตย์ได้นะคะ อันนี้ก่อนกลับบ้านนะคะ
นักเรียนทุกคนนะคะที่ได้ผ่านการสอบคัดเลือกนะคะห้องฮับกับ SME นะคะถือว่านักเรียนเก่งมากนะคะ เพราะว่าเข้ามาเรียนในห้องที่นักเรียนมีความตั้งใจนะคะที่จะเข้ามาก็ขอ ยินดีต้อนรับนะคะนักเรียนทุกคนนะคะที่มารายงานตัววันนี้นะคะ มาเป็น ลูกศิษย์นะคะมาอยู่ในรั้วของแสงขาวของเรานะคะแล้วก็โรงเรียนพร้อมที่จะดูแลนะคะแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนในรอบๆด้านค่ะ
ติดตามข่าวสารได้ที่เพจงานวิชาการประสาทวิทยาคารนะคะในต่างนะคะ สงสัยสอบถามได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากวันที่มอบตัววันที่ 5 หลังจากนั้นนักเรียนสามารถ วันที่ 10 พฤษภาคมวันเสาร์กลับบ้านนะคะ ตัวเป็นเด็กนักเรียนชั้นม.1 นะคะ วันที่มาให้เลือกไซส์กับกางเกงพละนะคะ ที่กำหนดการ